ส่วนตัวพี่เนี่ยที่เชื่อว่า exercise is the best medicine
อืม
คือการออกกำลังกายเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบของการดูแลสุขภาพที่ดีอะฮะ
ครับ
การออกกำลังกายอะคืองานของเราครับ สิ่งหนึ่งที่ที่มนุษย์ทุกคนอะพึงมีอะก็คือการสร้างร่างกายที่แข็งแรงอะถ้าเราวีคเดินก็ไม่ไหวขึ้นรถบันไดก็ไม่ไม่ไม่มีแรงเนี่ยฮะเราทำอะไรแล้วก็เหนื่อยหมดอะไม่มีใครอยากตามผู้นำที่เจ็บออดแอดป่ะ
อืม
The Secret Sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
Episode ที่แล้วเราคุยกันเรื่องเส้นทางของ THANN แบรนด์เครื่องหอมและสปาของไทยที่เติบโตในระดับโลก และความน่าสนใจของ THANN Wellness Destination episode นี้ผมก็เลยชวนคุยกับคุณโอ๋-ฐิติพัฒน์ ศุภภัทรานนท์ผู้ก่อตั้ง THANN กันต่อนะครับ คุยถึงเรื่องสุขภาพ เรื่องของเทคนิคในการดูแลร่างกายของเขา เพราะผมเชื่อนะครับว่า health is the new wealth สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งของคนยุคใหม่ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำหรือผู้ที่ต้องเป็นคนที่บริหาร ใช้พลังในการทำงานในแต่ละวันค่อนข้างมาก สุขภาพกายและสุขภาพใจเป็นเรื่องสำคัญที่มองข้ามไม่ได้ ไล่ตั้งแต่การออกกำลังกาย exercise is the best medicine การกิน การนอน หรือการดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง คุณโอมีวิธีบริหารจัดการแต่ละเรื่องอย่างไร ลองไปฟังนะครับ
ครับ
เย่ทานต่อนะครับ
เย่ต่อเลยฮะ
ต้องขอชิมไข่
ไข่ที่ตัวเองไปเก็บมา
ใช่ไก่นี่มันแบบโอ้โหอุดมสมบูรณ์
เขาอุตส่าห์ตั้งใจออกไข่ให้เรา
<laughs> เพิ่งเคยอุ้มไก่ครั้งแรกในชีวิตนะ
ตื่นเต้นไหม
ที่นี่ ตื่นเต้นฮะที่นี่ไม่เคยอุ้มเลย
บางคนกลัวไก่กัดบอกอุ้ยไก่ที่นี่เชื่องมากเลยครับเพราะเขาเห็นคนน่ะเขาก็ดีใจเพราะว่าเราเอาอาหารไปให้เขา
อืม
เขาก็ดีใจเวลาคนมา
พี่โอเป็นคนรักสุขภาพตั้งแต่วัยรุ่นเลยใช่ไหม
ตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับก็ชอบออกกำลังกายชอบอ่าทานของที่เราเชื่อว่าดีต่อสุขภาพ
อืม
นะครับแล้วก็ชอบทำอะไรที่มันดีต่ออารมณ์ของตัวเองเงี้ยครับรู้สึกว่าร่างกายมันต้องไปกับอารมณ์กับ
ครับ
กับวิธีคิดของเราอะ
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนมาขอคำแนะนำบอกโหพี่โอหุ่นยังฟิตอยู่เลยแต่ก็ดู enjoy การกินแล้วก็ดูแบบสดชื่นหมดเลยจะให้คำแนะนำเขายังไงครับในการเนี่ยทุกอย่างเลยการกินการพักผ่อนการออกกำลังกายเพราะว่าทฤษฎีก็เยอะมากเลยนะฮะต้อง ไอ เอฟไหมหรือว่าต้องอย่างที่บอกงดแป้งไหมซึ่งพี่พี่โออาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยหรือเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมีคำแนะนำยังไงบ้างเอาเคล็ดลับของตัวเองก็ได้ครับ
อืม ส่วนตัวพี่เนี่ยที่เชื่อว่า exercise is the best medicine
อื ม
คือการออกกำลังกายเนี่ย น่าจะเป็นคำตอบของการดูแลสุขภาพที่ดีฮะ
ครับ
แล้วก็ ก็ก็บอกหลายๆท่านว่า เรา จริงๆเรา ทานอะไรก็ได้นะ
นะเหรอครับ
ถ้ารู้จักคำว่าสมดุลน่ะเหมาะสมอะครับ
อืม อืม
ทั้ง แคลอรี่ที่เราใช้กับแคลอรี่ที่เรา ทานเข้าไป
อืม
แล้วก็ กิจวัตรของเราเช่นถ้าเราเล่นเวทเราก็ต้องทานโปรตีนเยอะๆถ้าเราเล่น
อืม อืม
aerobic exercise เราก็ต้องทานคาร์โบไฮเดรตเพราะมันคือแหล่งพลังงาน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ พี่คิดว่าการการนอนหลับเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ
ครับ
คือ ทั้งจำนวนชั่วโมงที่ต้องนอนให้พอ
อืม
แล้วก็เวลาที่เราเข้านอนด้วย เพราะว่า อย่างที่เราทราบฮะกลางคืนเนี่ยคือเวลาที่ร่างกายซ่อมแซม
ครับ
อันนู้นอันนี้ใช่ป่ะครับก็ growth hormone ก็จะหลั่งประมาณสี่ทุ่ม
อืม
ดังนั้นคนนอนดึกตื่นสายเนี่ยสุขภาพไม่ดี
ครับ
เท่าคนนอนเร็วตื่นเร็วครับ
อ๋ออย่างของพี่โอนี่คือ ตื่นกี่โมงนอนกี่โมงออกกำลังกายถี่แค่ไหนซึ่งน่าจะเข้าใจว่าทำมาเป็น routine ตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมครับ
ทำมาตั้งแต่เด็กฮะก็
อ้อ
ตอนเด็กก็ ก็จะเล่นกีฬากับเพื่อนๆที่ที่เป็นทีมใหญ่ๆแต่พอเราทำงานแล้วเวลาก็ไม่ค่อยตรงกันนะครับ
อืม
ก็ก็เข้าฟิตเนสเป็นหลัก
อืม
ก็ก็มักจะ มี discipline เลยว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องไปออกกำลังกาย ให้ได้สี่ครั้ง
อื้อฮือ
ครั้งละสองชั่วโมงกับเทรนเนอร์
ทำมานานแล้วทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
ทำมาตั้งแต่อายุยี่สิบต้นๆนะฮะก็ยังทำห้าสิบเอ็ดก็ยังทำอยู่ต่อไป
แล้วงานไม่เยอะแล้วมันทำมีเวลาเหรอครับ
การการออกกำลังกายอ่ะ คืองานของเราครับ
อืม
คือพี่รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ที่มนุษย์ทุกคนอ่ะพึงมีอ่ะ ก็คือการสร้าง ร่างกายที่แข็งแรงอ่ะ
อืมอือๆๆ
หรือว่าแบบสมรรถสมรรถภาพทางกายอ่ะที่ที่ที่ดี นะครับแล้วจากนั้นอ่ะเราจะทำอะไรก็ได้
อืม
ถ้าเรา วีคเดินก็ไม่ไหว ขึ้นรถบันไดก็ไม่ไม่ไม่มีแรงเนี่ยฮะเราทำอะไรแล้วก็เหนื่อยหมดอ่ะไม่มีใคร
อืม
อยากตามผู้นำที่เจ็บออดแอดป่ะ
อื้อฮือ
ไม่มีใครอยากอยาก อยากอยาก ดีลกับคนที่เดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยอย่างเงี้ยครับที่พี่คิดว่านะฮะแล้วก็
อืมก็จริงครับ
ที่เขาบอกว่า holistic อ่ะคือคืออาจจะเป็นคำตอบนะฮะก็คือ
องค์รวม เหรอครับ
body mind spirit ร่างกายอารมณ์
อืม
แล้วก็จิตใจของเรานะครับมัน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 แยกกันไม่ออก
อืม ครับ
ต่างชาติเขาก็เลยเริ่ม หันมาสนใจวิธีการดูแลสุขภาพ
ครับ
แบบพวกเราคนเอเชีย
อา
ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของ อ่าการดูแลแต่สุขภาพกายอย่างเดียวหรือว่าที่เขาเรียกว่า health care ครับ
อืม
ก็คืออารมณ์ เรื่องของ วิธีคิด วิธีการมอง สังคมมองปัญหามองสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ย
อืมอืมเป็นองค์รวมหมดเลย
ใช่ก็บางทีเขาบอกว่า จี ดี พี per capita เราอาจจะไม่ได้สูงมากนะแต่ว่า
<chuckles>
ความสุขของเราอ่ะ
อืม
ก็ก็สูงได้
อาแต่ดูพี่โอ๋ไม่ได้
อะไรเงี้ยครับ
strict ขนาดนั้นคือโอเคชอบมากเลยครับบอกว่าการออกกำลังกายคืองานของเราใช่ไหมครับแต่การกินเนี่ย
ใช่
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้สายสุขภาพก็มี ไอ เอฟ บ้างมีวิธีการที่จะต้องงดนู่นงดนี่เต็มหมดแต่พี่โอ๋บอกว่าไม่ใช่วิธีการพี่โอ๋ไม่ไม่ไม่ทำ
พี่
ไอ เอฟ ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำฮะพี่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 กินวันละสี่ห้ามื้อด้วยครับก็คือมื้อหลักก็สามแล้วก็มีมื้อสายกับมื้อบ่าย
<laughs> เออ
แล้วก็ทานผลไม้ทานถั่วอะไรเงี้ยครับอัลมอนด์อะไรเงี้ยครับทาน
อืม อืม อืม
ทานโยเกิร์ตทานมิลค์เชคอะไรเงี้ยครับซึ่ง อาหารมันไม่ได้แย่ แต่มันแต่มันถ้ามันล้นเกินไปอะครับมันก็มันก็ไม่ดีใช่ป่ะครับ
ครับ อา
ดังนั้นอะเราเราต้องรู้จากตัวเองอะครับ
อา
ว่าว่าเราต้องการอะไร
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ
แป้งเปิ้งก็ไม่งดมื้อเย็นก็ไม่ได้งดไม่มีไม่
ไม่ไม่งดฮะเพียงแต่ว่ามื้อเย็นเนี่ยก็ก็จะทาน portion เล็กๆหน่อย
อ๋อ
นะครับแล้วก็เขาบอกว่าในหนึ่งจานเนี่ยนะครับถ้าถ้าเราแบ่งอาหารเราที่เราแต่ละวันเป็นหนึ่งจานนะครึ่งจานนะควรจะเป็นผัก แบบนี้ครับจานนี้ก็ผักเยอะหน่อยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งในสี่เนี่ยเป็นโปรตีน
อืม
อีกหนึ่งในสี่เป็นคาร์โบไฮเดรต
อืม
เพราะอย่างที่บอกว่าเรา ถ้าคุณไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยเนี่ยมีสี่อวัยวะที่ suffer ก็คือ
อืม
สมองเลือด ไขกระดูกแล้วก็ตับ เพราะเนี้ยเขาต้องการกลูโคสครับ
อ๋อ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยการที่งดคาร์โบไฮเดรตเป็นศูนย์เลยอ่ะ
ครับ
ถือว่าไม่ดีกับสุขภาพ
อ๋อครับ
แล้วก็คนที่ทานแบ่งเป็นหลายๆมื้อนะฮะ เมตาบอลิซึมเขาอ่ะก็จะสูงนะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีมีการ
อืม
กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยได้รับพลังงาน
อืม
เรื่อยๆเขาสดชื่นนะครับ
อืม
พี่ส่วนตัวพี่ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า ไอ เอฟ คือคำตอบของการมีสุขภาพดีแต่ว่าบางคนอ่ะพอเขาทานแล้วอ่ะเขาทานแต่ละมื้อเยอะมากเขาก็เลยต้องลดจำนวนมื้อหรือจำนวนชั่วโมง
อ้อ อืมมันไม่สมดุล
พี่ก็บอกว่าดูสิ ดูสัตว์ที่เราเห็นนะนกเขาก็จิกๆอะไรทานกินทั้งวันเลยนะ
อืม อา
ช้างม้าวัวควายเนี่ยเขาก็มันเคี้ยวๆอะไรของเขาไปทั้งวันฮะแต่ว่าสิ่งที่เขา
อืม
รับเข้าไปอ่ะมันคือของที่มันดีต่อสุขภาพของที่ร่างกายเขาควรจะได้รับอะไรเงี้ยเขาเขาไม่ได้ไปรับ
อา
แป้งหรือว่าไขมัน
ครับ
เยอะๆอะไรเงี้ยครับ
อาๆแล้วพี่โอ๋ไม่เคยอ้วนเลย
นะฮะ ก็ไม่เคยอ้วนครับก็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 น้ำหนักเท่านี้มามาเป็นสิบสิบปีเอวเท่านี้มาเป็นสิบสิบปีอย่างเงี้ยครับ
อืม <chuckles> อืม เออเมื่อกี้พี่โอ๋บอกกิอาหารต้องกินให้ครบห้า ห้าหมู่
กินให้ครบห้าหมู่ฮะ
ครับหมูปิ้งหมู
ครับ หมูกรอบ
กรอบ <laughs> อันนี้อันนี้น่าจะสูตรผมแล้ว <chuckles>
อืม มันก็ คนก็ คนก็ถามว่าแล้วน้ำล่ะ ก็บอกว่า ครูก็สอนว่าให้เราทำดื่มน้ำเวลาสองลิตรใช่ไหมฮะ
ครับน้ำเยอะๆหน่อยอืม
พี่บอกว่า ก็คนตัวเล็กตัวใหญ่ก็ดื่มน้ำไม่เท่ากันนะ
อืมๆๆ
ก็ก็มีสูตร ของของต่างประเทศเขาบอกว่าน้ำหนักตัวคูณสามสิบสาม
อืม
เท่ากับน้ำเป็นซีซี ที่เราอะควรจะดื่มต่อวัน
อืม
อย่างพี่น่ะเจ็ดสิบต้นๆเนี่ยฮะคูณไปพี่ก็ต้องดื่มเกินสองลิตร
อื
หนึ่งไป
ม
สองจุดสาม ลิตรอะไรเงี้ยครับ
อ๋อผมก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบก็ประมาณสองลิตรกว่า
อืม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดอ่าอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็มันก็มันก็มีแวรี่บ้างถ้าเราออกกำลังกายเราก็จะเสียน้ำเยอะใช่ไหมครับ
ๆครับ ครับ
มันไม่ได้ขึ้นกับน้ำหนักตัวอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ
อ้อแล้วการการนอนพี่พี่โอนอนยังไงครับ
นะก็ พี่ก็พี่ก็พยายาม นอนแปดชั่วโมง ซึ่งก็ทำได้นะมันมากเลยกับเป็นคนมันมากการนอน
แปดเลยเหรอครับ โอ้โฮ
ไม่เคย ไม่เคยมีปัญหากับการนอนก็โชคดีตรงนี้ครับ
อืม
แล้วก็
แต่นอนเร็วใช่ไหมครับ
นอนก็ก็สักสี่ทุ่มห้าทุ่ม
อืม
ไม่เคยลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเลยเขาบอกว่า
อืม
ก่อนก่อนนอนก็อย่า อย่าดื่มน้ำเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะ disrupt การนอนของเรา
อืม ครับโอ้โฮ
อย่างเงี้ยครับ ที่สำคัญคือพี่ว่าต้องไอ้ part ที่สองอ่ะอารมณ์ของเราอะครับ อืมเขาก็บอกว่า ก็เหมือนไอ้ลิงสามตัวแรกของเรานะฮะคืออย่าไปดูสิ่งไม่ดีอย่าไปฟังสิ่งไม่ดีอย่าไปพูดสิ่งไม่ดีฮะ
<chuckles> อืม
ก่อนนอนก็ไม่ควรจะดูหนังผีป่ะไม่ควรจะไปดูข่าวอะไรที่มัน
<chuckles>
depress
อืม
มากจนเกินไปครับเราจะได้หลับสบายเฮ้ยเสพติด
แล้วก่อนนอนพี่โอ๋ทำอะไรครับ ถึงขั้นทำสมาธิอะไรอย่างงี้ไหม
นั่งสมาธิบ้างแล้วก็
อืม
เสพติดการอ่านหนังสือ
อืม
ก็จะอ่านหนังสือ
ไม่ได้ดู Netflix อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
มีแต่ห้องรับแขกข้างล่างแต่ห้องนอนไม่เอาฮะ
อ๋อห้องนอนไม่มีทีวีอะไรอย่างงี้
ห้องนอนมีทีวีแต่ก็ไม่ค่อยเปิดครับ
อ๋อ
แล้วก็ก็อ่านหนังสือแล้วมันก็พอถึงเวลาร่างกายก็บอกว่าหลับเถอะอะไรเงี้ยครับเพราะว่าดูดูดูทีวี ในห้องนอนอ่ะพี่รู้สึกเราบางทีเราก็เสพติดนะ
ใช่ๆๆมันมันมันหยุดไม่ได้ครับ
มันไม่หลับมันกำลังมันเลยเราต้องไปต่ออีกนิดนึงเงี้ย หยุดไม่ได้ฮะหยุดไม่ได้
ใช่ อ้อ
ก็ก็ที่รีสอร์ทเนี้ย พี่เลยไม่ใส่ทีวีไว้ในห้องนอน
อ๋อ
ถ้าถ้าเป็นห้องสวีทหรือวิลล่านะฮะก็จะใส่ไว้ในห้อง
ครับ
living
อืม
เพราะไม่อยากให้เราเสพติด ทีวีอ่ะเราไม่หลับไม่นอนอ่ะอยากให้เราตื่นนอนให้ครบแปดชั่วโมงนะฮะแล้วก็ตื่นมารับแสงแดดมาโยคะมาไทชีอะไรเงี้ยครับ
อ้อ ครับ
ก็ก็ก็น่าก็น่าจะดีกว่าดูทีวีไปเรื่อยๆแล้วไม่นอนสักทีอย่างเงี้ยครับ
เออ เออๆๆดีครับ
บางคนก็บอกต้องกินอาหารเสริมนู่นนี่นั่นโน่นเนี่ย พี่ก็บอกว่าถ้าคุณกินอาหารให้ครบห้าหมู่อ่ะกินผัก ให้ได้ครึ่งหนึ่งของสิ่งที่คุณ รับประทานเนี่ยแล้วก็ทานผลไม้ให้ได้เซิร์ฟเล็กๆสามเซิร์ฟอ่ะ
ในจานอืม ครับ
อาหารเสริมก็ไม่จำเป็นนะ
อืม
หนึ่งเปลืองสตางค์สองก็ อ่าก็อาจจะมีผลต่อไตได้นะเพราะร่างกายก็ต้องขับมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมๆ
นะครับแทนที่จะกินวิตามินซีเป็นเม็ดๆนะฮะคุณก็กินส้มให้ได้วันละสักสองผลอะไรเงี้ยฮะ
อืม ๆ
ก็ก็ก็น่าจะเพียงพอแล้วอย่างเงี้ยครับก็ก็ประหยัดสตางค์แล้วก็แล้วก็ร่างกายดูดซึมได้ดีกว่าแถมได้กากด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ อา อา กินผักสักหน่อยครับมื้อนี้ผม <chuckles> ผม
นะฮะกินผักซะหน่อย <laughs> ใช่
ใบแรก
แล้วก็ที่ที่ที่เน้นเสมอคือเรื่องเรื่องของการมีจุลินทรีย์ดีในร่างกายฮะ
อืมพวกโยเกิร์ต
เพราะว่า
อย่างเงี้ยเหรอครับ?
ใช่ครับก็อยู่ในโยเกิร์ตอยู่ใน อาหารประจำชาติของคนเอเชียเยอะนะฮะอย่างกิมจิก็ตาม
อืม ๆ ๆ ๆ
คนญี่ปุ่นเขาก็ กินนัตโตะ
อืมถั่วหมัก
อะไรพวกนี้นะครับกินคนไต้หวันก็อาจจะทานเต้าหู้หมักบางอย่างเนี้ยครับที่เรียกว่าโชเต้าฟู่เนี่ยครับพวกนี้ก็มีจุลินทรีย์ดี
อืม อืม
ซึ่ง จุลินทรีย์ดีอ่ะมันจะไปกาด พื้นที่ในร่างกายเราให้จุลินทรีย์ไม่ดีอ่ะเติบโตไม่ได้
อืม
ครับ ร่างกายเราก็เลยก็เลยไม่ถูกลุกลานอ่ะโดยจุลินทรีย์ไม่ดี
อืม
อย่างบางคนเนี่ยเขาเขาพอเป็น มีมีมีการติดเชื้อเบาๆใน ในระบบ ย่อยอาหารใช่ไหมแทนที่จะกิน แอนติไบโอติกอะฆ่าหมดเลยทั้งจุลินทรีย์จุลินทรีย์ดีหรือไม่ดีอะเขาก็กินโปรไบโอติกแทน
ครับ อ๋อ
เพื่อจะโหลดจุลินทรีย์ดีเข้าไปเพื่อไปต่อสู้กันเองครับ
อืม อา
สมดุลของร่างกายมันก็จะดีต่อไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ อะ งั้นเราทานกันต่อดีกว่าครับไม่คุยแล้วครับ
เราทานกันต่อนะครับครับ <laughs>
<laughs>